ขออีกที ขออีกที ปิ๊บปิ๊บเฮ้ยมันนอนมันนอนมันนอน มันลาก เอ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
ยังไง อุ้ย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 มีไซส์มีไซส์สู้โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
สั่นอยู่สั่นอยู่ เออโดนอุ้ยสายสวย ตัวนี้สายสวย ยายู
มานี่แล้ว มากับใคร ฮะ ลูกมากับใครคะลูก มานี่แล้ว โอ้มานี่แล้วครับ มานี่แล้ว เอ้า เป็นเด็กผู้หญิง
สวัสดีครับ FC ของปันปันทุกคนวันนี้เราก็มาตกปลาคันไม้ไผ่กันเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาถึงหมายก็เวลาประมาณบ่ายสองแล้ว
บ่าย
เพราะช่วงเช้าเราก็ทำงานในไร่นะครับ พอปันปันว่างปุ๊บ ไปตกปลา พอบอกอย่างนี้แหละ ผมก็พามาเลย แล้วก็ด้านหลังก็แม่ก็มาด้วยนะครับ ก็นั่งเรือคนละลำ
ไม่พอเรื่องตกปลาชวนกันสะกิดกันง่ายมากเลยนะคะ บอกว่าไปตกปลานี่เอาไป
ต่อแล้วเฮ้ยต่อแล้วเฮ้ยนั่นน่ะลากพอดีเลย อุ้ยหมาตัวเล็กมาก่อนเลยนะครับ
ว้าว
ประเดิมมาแล้วตัวเล็กเลย
จะปันปล่อยก่อนนะเพราะว่าเขาตัวเล็กเกิน ไป
ก็ ตัวเล็กก็เข้ามาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่จะเข้ามาหรือเปล่า หรือว่าจะ
รอชม
โดนจุดตัวเล็กยังไงก็รอชมกันอีกทีนะครับ
อุ้ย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 
อุ้ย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 มีไซส์มีไซส์อุ้ย
อุ้ยได้อยู่ ตัวนี้ได้
มีไซส์มีไซส์ ต่อตึ๊บๆนึกว่าตัวเล็กอีกแล้วนะครับ ลองดึงดูโอ้ยมีสู้ด้วย
ตัวแรกมาแล้ว
มีไซส์ไซส์สวยอยู่ มาครับตัวที่สองมาแล้วครับ แต่ว่าจะไม่ได้ถ่ายนะครับ เนื่องจากว่าแก้เบ็ดให้ปันปันอยู่เบ็ดปันปันพันกัน นางให้ผมแก้ให้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีหลายคันที่ต้องดู <laughs> เล่นหลายคันจะมองไม่ทัน
หน้าดินเนี่ยเฟี้ยงทำไม
ก็เลย ให้ผมแก้เอ็นให้มันพันกัน
หน้าดินเนี่ยเหมือนติดด้วยแล้วปั่นเฟี้ยงไว้ทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่คันไม้ไผ่ต้องหลายคันแล้ว
อยากจะลุ้นหลายวิธี อยากจะลองหลายวิธี อุ๊ย
มานี่เร็ว มานี่เร็ว มากับใคร ฮะ ลูกมากับใครคะลูก มานี่เร็ว มานี่ค่ะ มานี่เร็ว โอ้โห หน้าตาหนูแบบ อื้อหือ โอ้ย มา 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 มาได้ไหม เดินมาได้ไหมลูก เดินมา อุ้ยเท่ากับลีอาเว้ย
นั่งลงดินั่งลง
เออ
เข้ามาละนั่งลง
มา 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 มานี่เร็ว มานี่เร็ว โอ้มานี่เร็ว มานี่เร็ว เอาเป็นเด็กผู้หญิง ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เอาไม่ต้องกลัวลูกหนูไม่ต้องกลัวอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อุ้มไว้อุ้มไว้ลูก เรามีขนมอะไรคะเนี่ย ขนมอะไรลูก หนูกินได้เนาะ หนูกินได้ไหม กินได้ไหม อ่ะ
ให้ดมก่อน
โอ้โห
ทำไม จะกินสองอันเลยเหรอ
น้องหมาเป็นผู้หญิง แต่ว่ามีเจ้าของหรือเปล่าไม่รู้ตัวผอมแห้งเลยอะ มากับใครเนี่ย เดินมาคนเดียวเลยนะ หนูเดินมากับใคร เขาน่าจะกลัว แต่เขาก็หิว แต่ว่าเขาก็เดินมาหากินคนเดียว ข้างตลิ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกค่ะ มีอีก เอากิน นี่ไงลูก นี่ไงคะ นี่ไงลูก น่าสงสารเขาอะ
เขากินไม่มุมมามนะ
อืม
เนาะ
กินเรียบร้อย
กินนิ่มๆเรียบร้อย
คือถ้าเราไปเจอหมาจรที่แบบว่าไม่มีคนเลี้ยงข้าวอะเขาจะหิว เขาจะหิวแบบกินมุมมากมากเลย แต่ว่าอันนี้กินเรียบร้อย แต่น้องก็หิวนะ
แล้วไม่กัดมือด้วยนะ เห็นปะ
ไม่กัดเลย
ปกติบางทีได้ของกินนี่จะรีบงับเลย
ใช่ใช่ใช่อืม อืม แหมกระดิ่งหางดอกแดกดอกแดก
อร่อย วันนี้ได้กินของอร่อยละ โอ้ยดูทำหน้าทำตาฟินเลย
ไหน ไหนโชว์หน้าตามองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อย หน้าตาแปลกอ่ะ เออ กลัวเหรอคะ ดูหน้าตาของเขาดิ ดูหน้าตาของเขาดิ <laughs>
ไม่ค่อยร้องเลย
ไม่เห็นต้องกลัวเลย เอ้าทำไมอะ
นิ่งจัง
เหมือนไม่มีเรี่ยวแรงเลยอะดูดิ
เขาสมยอมหรือเปล่า
เขาหิวเกินเปล่าไม่รู้ ดูดิ
ให้กินให้หมดเลย
ทุกคนดูซิเนี่ย เอารีบกิน
ก็ไม่ได้ผอมเยอะนะ ถ้าผอมเยอะกว่านี้อาจจะไม่มีแรงที่ก็ยังพอมีแรงอยู่นะ เขาก็ต้องหากินเอง
เอานี่ลูกนี่ไง
นะเนาะ
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเรามาที่นี่อีกเราต้องซื้ออาหารให้เขา เพราะเรามาเจอแล้วสงสารเขามากเลยอะบางทีเขาอาจจะ คืออาจจะมีเจ้าของแต่ว่าเจ้าของก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจมากไงไม่เอาลูกนี่มันเป็นถุง กัดนิ้วค่ะ
<laughs> อร่อยเลย
ค่อยๆกินค่อยๆกิน หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวปล่อยน้องลงก่อนนะคะทุกคน ปันก็จะไปต่อละ ไม่เห็นน่ารักเลย ไม่เห็นน่ารักเลย น่ารักค่ะล้อเล่นค่ะ ไปนะลูกนะ ไป ต่อแล้ว
จมแล้วดิก็ดึงสิโอ้ยสายสวยด้วย
ได้อยู่
เฮ้ยนู่นก็ต่อแล้วนะนู่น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 
นี่ก็จม
ไงไงไปอุ้ยโดนอู้นู่นขนุนก็ตอดเฮ้ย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 โอ้ยนี่ตัวเล็ก ชุลมุนวุ่นวายครับ คืออันนี้เราก็คือย้ายที่มาครับ เนื่องจากว่าจุดแรกมันเงียบไปแล้ว
เงียบมากเหงามาก แล้วก็ต้องย้ายที่เลยนะคะ
ใช่ แล้วมาจุดนี้ก็เพิ่งจะลงนะครับ ก็เหมือนจะว่าจะโดนจุดแหละ แล้วก็เริ่มมาเลยนะครับ
โดนจุดเราก็ต้องรีบหย่อนเบ็ดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวฝูงปลาหนีนี่นะ
ไส้เดือน
เกี่ยวไปเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะ
อ่ะ ไปเลย ระวังค้าง
ไปเลยไม่ได้ต้องเก็บปลาด้วย
ระวังค้างบนต้นไม้นะ <laughs> ช่วงที่มาปันเก็บปลาผมก็จะถ่ายทุนให้ดูนะครับ
เราก็ต้อง
นั่นๆมาต่อแล้วนั่นนะ
อุ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเอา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 เอ้ยโดนด้วยนี่นี่
ไซส์สวยค่ะ
ไงครับเนี่ยฝูงมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแป๊บเดียวเองมันจะกินเลย
แต่ว่าคนดูนะเหยื่อไม่เสียนะ ไม่ต้องซ่อม
เดี๋ยวไม่ต้องซ่อม ลงลง
เราต้องดูไว้นะมันเกี่ยวเหยื่อไม่ทัน
ดูอยู่ ต้องให้โดนจุดที่เราหย่อนไปด้วยนะครับ บางทีถ้าไม่โดนจุดมันก็เงียบเหมือนกัน
มันขี้เกียจไว้มากิน
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงทุกคน ปันเจอประจำเลย ดูนะ
เงียบไม่โดนจุด เอาไหม
โยนไปเลย
เออ ทางนั้นแหละ ดูนี่มันจะตอดไหม
โอ้โห
ตัวนี้ตัวใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
ขันตอดก่อน ขันตอดก่อน
เฮ้ยจมจมจม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิมปิมปิม สั่นอยู่ สั่นอยู่ เออโดน อุ้ย สายสวย ตัวนี้สายสวย ยายู
ทำไมเธออื้อหือทำไมไส้เดือนเข้าปากเธอเหรอ
ไม่ใช่
ทำไม
สายสวยไง แต่คันนู้นยังเงียบอยู่นะ เดี๋ยวรอมันผ่านเข้ามา
เอ้ยต่อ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 นู่นน่ะ
อ๋อคันนู้นคันนู้นคันนู้นจมแล้ว เออ
อุ้ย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 
อุ้ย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 สายดี
อุ้ยอุ้ยเกือบโดนตากล้องเลยทำไมไม่โดนหวะ
ไม่โดนหรอก
ช้องในเลยอะ
ไม่โดน ไม่โดน ยังไงก็ไม่โดน หลบเก่ง นู่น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 จะจมแล้วจะจมจะจมจะจม หาย จมหาย เออ ใช้ได้
หลุด ได้อยู่ รีบใส่ซะ
เออ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอออู้อุ้ย
อืม อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
ใหญ่ใหญ่
เมื่อกี้ปันนึกว่าตัวเล็กที่เขากินน่ะเนี่ยทุกคน คันก็ต่อ
เฮ้ยใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เอ้ยตอดแล้วตอดแล้วนะ
ใช่ปะ
ขยับแล้วขยับนั่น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  เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนยังไม่จม ปลดตัวนี้ก่อน คันนู้นก็ตอดอะ คันริมนู่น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 คัน
ไหน
เอาเอาเอาโอ้โหไม่ได้ถ่าย
อื ม
ผมถ่ายคันแรกอยู่นะครับนู่นมันตอดตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่อะ
ไม่เห็นกินเลยนี่
พอมันปานหันมาหันไปดูมันนิ่งกันนั่นนะปิดปิดไว้เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ใครหลอกใครวะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
งานนี้ใครหลอกใครวะ
เห็นป่ะ นี่ยังไงมันกินบอกแล้วแค่ตัวมันเล็กแค่นั้นเอง
ต่อแล้ว
เอายังไงดึงท่าไหนเนี่ย
นี่ ไซส์สวยนะ เมื่อกี้เกือบจะเอาเบ็ดปันไปเลยแต่ปันก็มองอยู่ไงแบบ ต้องพลาดสักรอบแหละ ปันเนี้ยปันเนี้ย
ยังไงอุ้ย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 มีไซส์มีไซส์สู้โอ้โห
อุ้ยอุ้ย นี่
กินคันเล็กด้วย คันสั้นๆน่ะแต่ไซส์นี่ไม่
ตอดเบาๆแต่ไซส์ไม่เบาเลยนะนี่ปันก็นึกว่าอยู่ข้างตลิ่งเกินแล้วมันจะตัวเล็กนะแต่ตัวไม่เล็กนะดูดิ
เออ อืม สวยเลย
ชมอีกแล้ว
ปลาไซส์สวย
อ๋อ
เจ้ยไอ้คันนี้มันจมเหรอ
เฮ้ยช่วยกันดิ
เอามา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 เร็วเร็วเร็วมีไหมมีนะครับ มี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 อุ้ยเอาสองคันอู้อู้อู้
ยีบช่วยกัน
จับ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 โอ้ยมันแอบเอาไปนะครับ เราก็ไม่รู้เลย ก็คือมันอยู่ห่างตาเราอะแล้วอีกคันนี้ก็มากินอีกสองคันพร้อมกันเลยไซส์สวยทั้งนั้นเลย
ใช่ไซส์เดียวกันเลย
เออ
พี่บอกว่าช่วยกันสิเพราะมันจะไปทางหน้าตากล้องแล้วตากล้องไม่ยอมดูโอ้โหอ้วนน่ะ
คนเหรอ ปลาปลาโอเคปลาปลา
ตกป่าเท่าอายุตัวเองซะ
อู้อุ้ยวิ่งเลยไซส์ดีอะตรงเนี้ยนะ
แล้วข้างตลิ่งด้วยนะ ไม่คิดว่าจะมีปลาข้างตลิ่งแบบขนาดนี้นะคะ ปันโยนไปข้างตลิ่งเลยที่มันกินเนี่ยแล้วก็คันสั้นๆเองเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่า เอ้ย มันจะมีหรอ ก็มีนะ คงคนมันหมาน
อุ้ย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 ขออีกทีขออีกทีปิ๊บปิ๊บเฮ้ยมันนอนมันนอนมันนอนมันลาก เอ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
ไซส์สวย
มาดูผลงานปันปันในวันนี้กันค่ะทุกคน ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้คือมีทั้งลมหนาวด้วยไม่ไหวอยากจะกลับบ้านแล้ว เรื่องของเรื่องปลากินดีปันขี้เกียจทำปลาค่ะ
อื้อหือ
นี่จะหาว่าขี้คุยไง นี่ได้ตัวใหญ่มาสองตัวค่ะ นี่เห็นไหมเหงือแดงเนี่ย ก็ไซส์ปลาที่ปันเลือกมาก็มีแต่ไซส์สวยๆ แล้วก็ใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเล็กกว่านี้ปันก็ปล่อยลงสู่คืนธรรมชาตินะทุกคน เดี๋ยววันนี้ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกลับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย